วีวีได้แต้ม เสิร์ฟลูกที่สอง หนึ่งศูนย์ ลูกออกครับ วีวีได้แต้ม สองศูนย์ วีวีได้แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ศูนย์สาม ลูกดีครับ วีวีได้แต้ม ศูนย์สี่ ลูกดีครับ วีวีได้แต้ม ศูนย์ห้า วีวีได้แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟ หกศูนย์ ลูกเสิร์ฟดีครับ วีวีได้แต้ม เจ็ดศูนย์ เสิร์ฟออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ ก้อยเสิร์ฟ หกเก้า เสียครับนักก้อยได้แต้ม เจ็ดเก้า
ของเรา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 
ห นากล้วยได้แต้ม แปดเก้า เสีย เปลี่ยนเสิร์ฟ ทีวีเสิร์ฟลูก เก้าเก้า นากล้วยเชิญยิ้มได้แต้ม
บ่บ่แน่ใจนะครับเฟรมเรียนได้บ่เฟรม
เก้าสิบ
เอาเกิบบ่ เกิบเบอร์หยัง ฮะ
เสียครับ
อ๋อก็ตะกี้เล่นอยู่นี่แล้วเบ้ตะกี้ก็เล่นตัวเฮาเนี่ย
ทีวี สิบ
เตะเตะบ่
สิบ
อ๋อผมโอ้ยผมผมสมัครเล่นบ่ได้ครับ ผมผมสมัครเล่นบ่ได้ผมไม่ได้เป็นอาชีพ
ลูกดีครับ
วินเหรอ
นากล้วยได้แต้ม
เอาวินเมาหัวน้ำในหูบ่เท่ากันออกอาการได้เซตสองล่ะ เอานั่งนั่งเห็นนั่งเห็นเดี๋ยวสิถ่ายรูป
เส้น
เออได้บ่แต่สิสู้ก็สู้เลย หัวก็ได้ดอก
เปลี่ยนแดน
แล้วเป็นหัวขามเขียวไหม เอาเอา คือจังมื้อนั้นที่เฮาเล่นนั่นแหละมันเบิดแล้วเด้เนาะ
ออกครับ
เมื่อกี้เนี่ยกันกัน เกี่ยว
抱きしめた心のコスモ
เสิร์ฟดีครับ
熱く燃やせ奇跡を起こせ。
傷ついたままじゃいないと誓い合った遥かな銀河。
ペガサスファンタジー、そう夢だけは誰も奪えない心の翼だから。
先生や少年はみんな先生や明日の勇者 Oh yeah 先生ペガサスのように先生や今こそ羽ばたけ。
ได้
จุดเพลิงแห่งความหวัง เผาดวงใจด้วยคอสมอ กำเนิดเป็น ปาฏิหาริย์ด้วยอัคคีอันสุดแรงร้อน
บาดเจ็บสักเพียงไหน แม้เผชิญความทุกข์เพียงใด เพื่อไปยังจักรวาลที่เคยให้ปฏิญาณ
เปกัสซัสแฟนตาซีปีกแห่งฝันแม้ใครมาพรากจิตวิญญาณของเรานั้นจะออกรบเพื่อความฝันให้โบยบินไปสู่ฟ้า
เซนเซีย หนุ่มน้อยตัวแทนแห่งความหวัง เซนเซีย จงรบเพื่อวันพรุ่งนี้ Oh yeah เซนเซีย เปกาซัสเอ่ยนับจากนี้ เซนเซีย เธอจงโบยบิน เหินไปสู่ฟ้า เปกาซัสแฟนตาซีปีกแห่งฝันแม้ใครมาพลา จิตวิญญาณของเรานั้นจะออกรบเพื่อความฝันให้โบยบินไปสู่ฟ้า เซนเซีย หนุ่มน้อยตัวแทนแห่งความหวัง เซนเซีย จงรบเพื่อวันพรุ่งนี้ Oh yeah เซนเซีย เปกาซัสเอ่ยนับจากนี้ เซนเซีย เธอจงโบยบิน เหินไปสู่ฟ้า เซนเซีย หนุ่มน้อยตัวแทนแห่งความหวัง เซนเซีย จงรบเพื่อวันพรุ่งนี้ Oh yeah เซนเซีย เปกาซัสเอ่ยนับจากนี้ เซนเซีย เธอจงโบยบิน